โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 มีกระบวนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้านดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษาได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 1 ห้องเรียน ได้แก่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สถานศึกษามีการจัดประกาศผลงาน ห้องเรียนสีขาวดีเด่น และมอบรางวัลเกียรติบัตรเดือนละ 1 ครั้ง รวมทั้งหมด 7 ครั้ง สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการดังนี้ 1. กำหนดนโยบายของสถานศึกษา 2. มีการบริหารจัดการในสถานศึกษา 3. มีการจัดสภาพแวดล้อมเพื่อให้เป็นเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 4. มีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนการสอน 5. นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการ 6. มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และ 7. มีกิจกรรมร่วมกับชุมชน สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เช่น กิจกรรมด้านศิลปะ กิจกรรมด้านกีฬา กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ กิจกรรมสถานศึกษาพอเพียง กิจกรรมผลิตภัณฑ์ส่งเสริมอาชีพ และสถานศึกษาได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และกิจกรรมชมรมจิตอาสา 2. มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการคัดกรองนักเรียน จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาตาส 3. มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษา มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานต้นสังกัด กระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น มีคลินิกเสมารักษ์ไว้สำหรับให้คำปรึกษา พร้อมมีการรายงานผลการดำเนินงาน 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน โดยทำการเปิดตู้เสมารักษ์ทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ เวลา 12 นาฬิกา และมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บังคับบัญชาให้ทราบ เพื่อแก้ไขต่อไป สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์และยังมีการบันทึกกิจกรรมชุมนุม สรุปรายงานผลภายหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมต่อผู้บังคับบัญชา 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำ MOU กับภาคีเครือข่ายจำนวน 5 แห่งดังนี้ 1. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองสะพัง 2. องค์การบริหารส่วนตำบลขวาวไร่ 3. ตัวแทนร้านค้าชุมชน 4. เครือข่ายผู้ปกครอง และ 5. ผู้ใหญ่บ้าน สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข โดยใช้นวัตกรรมส่งเสริมจิตอาสา พัฒนาผู้เรียน สู่สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข โดยใช้รูปแบบสะพังโมเดล ได้ดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการที่ประยุกต์ขึ้นโดยใช้วงจร PDCA โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 P Plan การวางแผน S Search การค้นหากระบวนการ การวางแผน โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด มีการกำหนดหลักการในการดำเนินงาน 3 ประการ คือ 1. การสร้างภูมิคุ้มกันในสถานศึกษา 2. จัดกิจกรรมป้องกันเฝ้าระวังในสถานศึกษา และ 3. การแก้ไขปัญหา ขั้นตอนที่ 2 D Do การปฏิบัติ A Activity การปฏิบัติกิจกรรมตามแผนที่กำหนดไว้ โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้จัดกิจกรรมส่งเสริม เชิงสร้างสรรค์ให้กับนักเรียน มี 6 กิจกรรมได้แก่ 1. กิจกรรมห้องเรียนสีขาว 2. กิจกรรมลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดีด้วยหัวใจ 3. กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ต้านภัยยาเสพติด 4. กิจกรรมชุมนุมเสมารักษ์ 5. กิจกรรมคำคมคำขวัญรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และ 6. กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจิตอาสา P Participation การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โรงเรียนได้เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม U Unity ร่วมมือร่วมใจ ทุกภาคส่วนมีการร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติงาน ขั้นตอนที่ 3 C Check การตรวจสอบ N Network เครือข่าย โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้เชิญภาคีเครือข่ายในชุมชนใกล้โรงเรียน จัดทำข้อตกลงความร่วมมือ MOU เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็น ข้อมูลข่าวสาร ประสบการณ์ และร่วมกันตรวจสอบกระบวนการทำงานอย่างต่อเนื่อง ขั้นตอนที่ 4 A Action การปรับปรุง G Goal เป้าหมาย การปฏิบัติงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่วางไว้ โดยมีขั้นตอนการปรับปรุงดังนี้ 1. สรุปและรายงานผลการดำเนินงานให้ผู้เกี่ยวข้องได้ทราบ 2. การปรับปรุงแก้ไขพัฒนาการดำเนินงานให้เหมาะสมยิ่งขึ้น โดยอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง 3. ประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้องได้ทราบ 4. เผยแพร่สู่สาธารณะ ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด ได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับสถานศึกษาเครือข่าย 4 แห่งดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านโนนเมืองสองคอน อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม 2. โรงเรียนบ้านคุยโพ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม 3. โรงเรียนบ้านหนองโกวิทยกิจ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม และ 4. โรงเรียนบ้านบะหลวงหนองแวง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูกับครู ครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด และสถานศึกษาเครือข่ายได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันตามมาตรการ 5 ด้าน ได้แก่ ด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา และด้านการเฝ้าระวัง กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนกับนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด และสถานศึกษาเครือข่ายได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ในเรื่องการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวของนักเรียนแกนนำทั้ง 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม การดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 1. มีห้องศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 2. มีแหล่งการเรียนรู้ภายในห้องศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 3. กระบวนการดำเนินงานภายในห้องศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประกอบด้วย 4 ขั้นตอน ตามทฤษฎีระบบ PDCA คือ การวางแผน การปฏิบัติตามแผน การตรวจสอบ และการปรับปรุง